ผีเจาะปากพูดแน่
หมี หมีมาแล้วเหรอ
นางเอกเขายังไม่พูดมากเท่ามึงเลยเนี่ย
นันทพร นันทพรอยู่ไหนเนี่ย นันทพร
อยู่นี่
แหมได้ตบหน้าซะ
นี่นันทพรอยู่นี่
ไม่เห็นหรือไงยืนสวยอยู่เนอะ
โอ้โห พี่คิดว่านางฟ้ามาจุติตรงหน้าพี่
แหม
ไม่ต้องมาปากดีเลย
ไอเนี่ยเข้าใจพูด
พี่หลังคยี ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นชมเลยไปไหนมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่
เราโชคดีเหลือเกินนันทพร
โชคดีเรื่องอะไรจ๊ะ
บอกเลย
เราไม่ลำบากแล้ว
เออ
ด้วยเวลานี้พี่ได้ไปเจอพระองค์ท่านอธิราชราชา
ไม่นะจ๊ะพี่
พระองค์ได้ถูกชะตา และก็ชอบใจฝีไม้ในมือของพี่
จริงเหรอจ๊ะ
พระองค์ประทานตำแหน่งแม่ทัพให้กับพี่
โอ้
วันพรุ่งนี้
เออ
สามโมงเช้าพระองค์ให้ขึ้นเฝ้าแต่พระองค์ได้ตัดเอาไว้ว่า
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิ
ให้ขึ้นเฝ้า
ใช่
ป้าจะได้ไปอยู่ในเมืองแล้วนะสิ
ตายแล้วนั่นนานดี
ใช่
ถ้างั้นพี่รอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเก็บของก่อน
เลยเดี๋ยวพี่ไปเก็บของไปเก็บของกันเลยไปเก็บของกันเลยนะรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นพอไปเก็บของก่อนไง
ฟังพี่จบก่อนสินันทพร
เออยังไม่จบ
พี่ชอนแล้วสิจ๊ะ
เดี๋ยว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 
เก็บของเผื่อฉันด้วย
เดี๋ยวสิพระองค์ได้ตัดเอาไว้
ทำไม
ไปนั้น
มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องขึ้นเฝ้าได้
ไปเก็บมาแล้ว ของเราสองคนใส่รวมกันไปเลย
แต่พระองค์ได้ตัดเอาไว้ว่า
ถุงเดียวพอไหม
ถ้าใครมีเมีย หัวขาด
ฮะ จริงเหรอ
ทหารห้ามมีเมียน้อง
ไม่รู้ล่ะ
พี่เสียใจเหลือเกินนันทพรไปไม่ได้
ให้ตายสิวะ เนี่ยชิบหายวิญญาณเบิ้มบุตรจำลองเข้าสิงเลย
พูดอย่างนี้พูดได้ยังไง
ไปไม่ได้ไปเดี๋ยวเจ้ารู้เป็นเมีย
ไม่รู้ล่ะ
สองคนตาย
ถูกต้อง
ในเมืองต้องมีแต่ผู้หญิงสาวๆสวยๆทั้งนั้นแน่ๆเลยไม่รู้ล่ะ
นั่น เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
เป็นตายยังไงนันทพรก็จะไปกับพี่ไม่ยอมจริงๆด้วย
เอายังไงเนี่ย
เอางี้ เดี๋ยวสิ้นเดือนจะส่งเงินเดือนมาให้ไม่ต้องไป
Stop
เดี๋ยวไม่ส่งเงินมาให้อยากได้เลยบอกพี่เลยเดือนละแปดสิบบาทพี่สัญญา
ไม่ได้ แปดสิบบาทไม่ต้องส่งให้เสียค่าโอนนี่
ไปด้วยอ่ะ
นั่น
ทำไมอ่ะ
ไปด้วย
ไม่ต้องห่วงเลยทหารเขาบอกว่าห้ามมีลูกมีเมีย
เออ
พวกเธอสองคนยังไม่ฉลาดเลยมีลูกมีเมียเนี่ยเอาขึ้นเฝ้าไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ก็อย่าบอกสิว่าเป็นลูกเป็นเมียมึงก็บอกสิกูสองคนเป็นน้องสาว
เออก็ได้ บอกว่านันทพรเป็นน้องสาว
มา
แล้วบอกว่าพี่ชอนตะวันเป็นแม่พี่เหมาะเลย
โอ๊ย นำชัย
ฮะ
ยังไม่แก่ขนาดนั้น ปีนี้เพิ่งจะสิบแปด
ไอ้ห่าไม่ได้มีหัวไว้สระผมอย่างเดียวนะเนี่ยยังมีความคิดอีกเมียกูเนี่ย
เป็นความจริง
ผมเป็นน้องก็ได้ฉันไปด้วยนะ
บอกว่าเป็นน้องเอาแบบนี้ไหม
ได้จ้ะ
คู่กูว่าไม่เท่าไหร่แล้วห่วงแต่คู่มึงนี่แหละ
ชอน
เราต้องซ้อมกันไว้ก่อน
ทำไม
เมียมึงกระปั้มกระเป๋อจะไปพังปากพูดตายกัน
ตัวเอง
ขนาดต้องซ้อมเลยเห
ทั้งหมด
ใช่
รอ
ไม่ได้เจ้าเขาดุนะ
หมี หมีแล้วหมีจะเข้าวังอ่ะ
พระองค์ดุดันมาก
เขากลัวเขาจะไปคลอดลูกกลางทางจังเลย
พี่หมี
นี่มึงท้องกูเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวก็ได้กับพี่มาเนี่ยฉันท้องเก้าเดือนแล้วนะ
นี่ชิบหายกูได้มึงสามเดือนเอง
อ้าวอีกหกเดือนของใครวะอ๋ออ๋ออ๋อกูจำได้แล้วตาเบิ้มสามเดือนตาอุ้ยสามเดือนมึงสามเดือนรวมเป็นเก้าเดือนพอดีเลย
แต่
เราต้องซ้อม
ซ้อมใครมึงจะมาซ้อมกูนะกูกระทืบเลยนะ
ไม่ใช่เราต้องซ้อมเป็นอธิราชราชามองดูแล้วไม่มีใคร
แล้ว แล้วใคร ใครจะเป็น
ไอ้หาแล้วใครจะเหมาะสมเป็นเจ้าอะ
พี่เป็นได้ไหม
พี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มาดพี่ไม่ให้ต้องพี่หมีเลย พี่เป็นอธิราชราชาก่อน
ให้กูเป็นเจ้า
พี่แล้วพี่จะดุได้เหรอหน้าพี่หวานน่ะ
เออ <laughs> ต้องดุดัน
นันทพรทำไมพูดกับพี่อย่างนี้ เฮ้ยให้กูเป็นเจ้าชิบหายกูจะมีปัญญาจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมเนี่ย
โอ้
เสียงได้ปิงด้วย
คนละเจ้ากันเอานะ
อ่าโอเคโอเค
ซ้อมกันก่อน
ได้ได้ได้
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
นั่งนั่ง
ทำให้
ต้อง
นิ่งๆ
ดีนะ
รอไม่ต้องรอ
นะจ๊ะ
ถ้างานนี้ทำดีอย่างงานหน้าให้ตาเบิ้มหาโจ๊กใหม่เลย
บัดเดี๋ยวนี้
ให้มึงเป็นพระเอก
นั่งที่พี่ชอนนั่ง
ราชบุตรอธิราชราชาเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
นั่งไปใกล้คนนี้
ฉากนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับบทบาทการไล่ลำเสมอ จากดาวตลกลูกหมีโพทอง สิบปีเต็มๆค่ะรั้ววิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ลูกหมีไม่ได้เรียนลูกหมีคอยรับส่งลูกอย่างเดียวเลย
เอาตัวนี้นะใส่กล่องเลยไม่ต้องสับ
กูว่าละน่าจะขำกว่าลิเกอีก
อ้าว
อ้าว
พี่
เดี๋ยวผัวจ๋า ผัวจ๋าหมี
พี่เดี๋ยว
หมี
ราชบุตร อธิราชทำไมซุ่มซ่ามเหลือเกินนะ
องค์ราชบุตรโผล่มายังไงมาคะ
พี่ช่วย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 พระองค์
ใครลอบปองพระชนข้าพเจ้า แต่แจ็คที่หลังเวทีมึงให้ชิดชิดฉากเลยนะ หายลิเกไม่มีประกันสังคมด้วย
พี่โค วันนี้สิ เร็ว
เออเออ เออ
หมี มึงไม่ต้องร้องหรอก
หายมึงไม่ดูด้วยละครก็โผล่ปั๊บเขาต้องร้องส่ง
ฮะ อย่าพูดไปกูก็ละครก็พบปั้มเหมือนกันกูหาแดกอยู่ด้วยกันอย่านินทาละครแก่ๆแถวนี้เพื่อนกูทั้งนั้น
เล่นให้ดีนะเล่นไม่ดีเดี๋ยวพวกนี้ละครนินทาแต่
โลมาหลังเวทีโอ้
ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้กูก็ไปละครกูเนี่ยคนแรกเลยตัวนินทา
เช้า เดี๋ยวเอาคู่มาก่อนนะ
เอาสิ
เฮ้ย
ไปไปไปโอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยอีชอน
ฮะ อะไร
กูถามนางเอก
กูตกใจ
อีจิ๊บหายนี่
กูเป็นคนเปราะบาง
เสียงดังเดี๋ยวพาฉันตกใจไปด้วย
มึงคอยดูมึงคอยดูแล้วเป็นตัวอย่างเข้าใจ
เออ
ตั้งสตินะปลุก
เปล่า เฮ้ยนี่เจ้าเขาจะดุอย่างงี้
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เพคะ
เฮ้ย
เพคะ
เฮ้ย
ไอ้หมี
ฮะ
มึงเล่นโขนไงมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
เอาเดี๋ยวมึงดูขึ้นเฝ้าเจ้าเขาต้องดุอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
มึงชื่ออะไรวะ
ก็หม่อมฉันอรังคยีพระเจ้าค่ะพระองค์
อลังคยีมากับใคร
มากับน้องสาวพระเจ้าค่ะ
น้องมึงอยู่ที่ไหน
อยู่ผลัดด้านขวาของพระองค์ท่าน
ชื่ออะไรไม่นาน
เออหม่อมฉันชื่อ ชื่อนันทพรเพคะ
นันทพรเงยหน้าให้ข้าพเจ้าปิ้งพระเนตรหน่อย
พ่อ
ทอดพระเนตร
เออถถวายบังคม
เล่า ฮะ ตอนเมียไม่มีทำไม ไม่เจอ นี่มึงตีเจ้าทำไม อาจิมผันจะเลื้อยไปหานางเอกซะหน่อย เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเจ้าเขาต้องทำอย่างนี้
ได้ได้
โอ้ยมึงเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ขออภัยด้วยพระเจ้าค่ะที่ของฉันทำไปของฉันไม่ถือพระเจ้าค่ะพระองค์
ชื่ออะไร มึงอะชื่ออะไร
อลังคยีพระเจ้าค่ะ
มากับใคร
มากับน้องสาว
น้องสาวชื่ออะไร
ชื่อนันทพรพระเจ้าค่ะ
นันทพร
เพคะ
มากับใคร
มา
มากับใคร
มากับกับกับพี่อลังคยีเพคะ
ไอ้ลังคยีไปอะไรกับมึง
เออ
ไปอะไร
เออ
ไปอะไร
เออ
อะ
เออเป็น
ไปไปอะไร
เออเป็น
ไปอะไร
เออเป็น
ไปอะไร
เป็น
ไปอะไร
เออเป็น
ไปอะไรไป
เป็น
ไม่ตอบสักทีจะตีจะบวมอยู่แล้วไปอะไร
เป็น
ไปอะไรกัน
เป็นเป็นผัวไหมคะ
โอ้โหเห็นไหมตาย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 
ยังไม่ตาย
ฉันตกใจนี่
เนี่ยแต่เจ้าเขาต้องถามตวาดอย่างนี้
ตายหมดเลย เป็นน้องสิ
ทำไม่ได้หรอก
ไอ้ตะพร
นี่เดี๋ยวมึงดูคู่กูดูคู่กู
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้
เออฉันจะดู
ทำไม่ได้ดูพี่ดูชอนเดี๋ยวชอนทำให้นางดู
เออ เฮ้ยไอ้หมี ไอ้หมี
เธอแก
ถวายพระโคมพระยาค่ะต้องฉันขุนแก้วกล้าล่าลุกกระจุกเลี้ยวขึ้นเฝ้าพระองค์แล้ว
เดี๋ยว ไอ้ขุนมึงมียศด้วยเหรอ
หายยศกู
ยศมืออะไรนะ
ขุนแก้วกล้าล่าลุกกระจุกเลี้ยวกระโดดแทงไทยลีไอ้ท้อง
เดี๋ยว กระจุกเดียวนี่กระเจียวลุกหรือเปล่า
หายไม่ต้องกลับ
เอาไม่ต้องกลับ
เออกลับกูไม่ได้นอน
อ๋อเออเออเออ
ขอเดชะคำฉันขุนแก้วกล้าขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วพะยะค่ะ รูปร่างมึงดีแล้วเกิน ถ้ารับราชการต่อไปภายภาคหน้าอนาคตมึงไปไกลแน่
เข้าข้างตัวเองเหลือเกินนะ
ยังไงข้าพฉันหัวหมูหมีขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยพะยะค่ะ ไอ้นี่เข้าใจพูดเหลือเกิน อนาคตไกลแน่มึง ยังไงก็ฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยพะยะค่ะ หายที่กูเหนื่อยอยู่คนเดียวใช่ไหม ใช้ให้ตายตะเบิ่มแบบ ไป กูเรียกมึงยัง
เอาเรียกอีฉันแล้วเจ้าคะ
ที่หายเล่นกล้องอยู่ได้
และยุบยออบมา เมื่อออบกาบมา เถอะ ไอ้หมี
ฮะ
มึงทำกูทำไม
เนี่ยจะหายเดี๋ยวดูข่าววันใหม่ไม่ทันอีก
เดี๋ยวกูแทง
แล้วแล้ว
อยากจะนิดเดียวเอง
เพคะ
กะกะจังหวะไป
วันหลังมึงให้กูตั้งตัวมึงสิ
เฮ้ยมึงชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยนันทพรเพคะ
มึงอาชิบหายที่จะเป็นนางเอกก็มึงนะ
ไม่ใช่เพคะเอาใหม่เอาใหม่เพคะลืมตัว
แหม รับงานไว้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้ว
ยี่สามยี่สี่
อย่าให้ลืมตัวไม่ได้ลืมตัวเจ้าจะเป็นนางเอก
แอบ แอบแอบรับงานแอบรับงาน มึงหากูไปเนี่ย
ฮะไม่หากูเอาน้องกรไปคนเดียว
หนูไปกับมึงกูไม่อยู่หรอกกับตาเบิ้มมึง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงชื่ออะไร
ชอนตะวันเพคะ
มึงมากับใคร
มาไกหมี
ไอ้หมีไปอะไรกับมึง
พี่ชายเพคะ
นี่เห็นไหมเป๊ะเลยไหมมานี่
ไว้ลืมไว้นันทพร
ชื่นใจของผัว
ได้ไงเนี่ย
หอม ให้รางวัลเมีย มึงไงไหมเมียกูให้กูแน่ๆเลย
ระหว่างทาง ก่อนจะถึงราชวัง
เออ
เราซ้อมกันไว้ก่อนนันทพร
ได้จ้ะ
อย่าให้พลาดเป็นเด็ดขาดนะรู้ไหม
ปะ หนีเข้าวังดีกว่า
สัญญาจ้ะพี่ฉันจะไม่ทำให้พี่เดือดร้อน
ว่าเป็นน้องสาวจำไว้นะ
ห้องไปนา
ขอบคุณอีกน้องใช่ไหม
ห่วงคู่มึงเนี่ย